อาชีพขายน้ำที่ทำให้รวยไม่รู้จบ เชื่อว่าหลายๆคนคิดนะคะว่าขายน้ำจะรวยได้ยังไง ที่สำคัญไม่มีใครขาดน้ำได้อย่างแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของการขายน้ำแบบรวยเอา รวยเอา ถ้าอยากรวยอาชีพนี้เป็นทางเลือกให้คุณได้ค่ะ ร้านขายน้ำชงโบราณมีมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมร้านน้ำประเภทนี้จึงอยู่รอดได้ในทุกยุคทุกสมัย นั่นก็เพราะว่าเป็นร้านน้ำที่มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์โดยเฉพาะเรื่องของรสชาติแบบโบราณ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ล้วนให้ความนิยมร้านน้ำชงโบราณจำนวนมาก แถมรายได้ก็ดีมากๆเช่นเดียวกันค่ะ ร้านขายน้ำปั่น อากาศร้อนๆนะคะ อย่างเมืองไทย หลายๆคนคงหนีร้อนด้วยการกินน้ำปั่น ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ปั่น นมปั่น โกโก้ปั่น หรือเมนูปั่นอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งน้ำปั่นเหล่านี้ก็ช่วยในความกระหายร้อนได้ดีมากๆค่ะ จึงทำให้หลายๆคนต่างนิยมใช้บริการเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งรายได้ก็ดีเช่นกันค่ะ เพราะร้านน้ำไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรมาก ขอแค่มีการเติมแต่งรสชาติที่อร่อย สร้างความโดดเด่นก็สามารถเรียกลูกค้าเข้าร้านได้จำนวนมากอย่างแน่นอนค่ะ ร้านน้ำชาไข่มุกนับเป็นร้านที่ฮิตอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะ นั่นก็เพราะว่าเป็นร้านน้ำที่สร้างกำไรได้อย่างมาก เนื่องจากไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่และทุกเพศทุกวัยล้วนชื่นชอบในน้ำชาไข่มุกจำนวนมาก พอถ้าได้ลิ้มลองรสชาติของชาแล้วนะคะ รวมถึงชาไข่มุกที่ให้เคี้ยวนะคะ ความหนึบนุ่มของมุกและสร้างอรรถรสในการทานได้อย่างดีมากๆค่ะ ร้านขายน้ำเพื่อสุขภาพ สมัยนี้คนรักสุขภาพเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมากและต่อเนื่อง และหนึ่งในนั้นก็คือการหาเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นชากัญชง เมนูกระชายปั่น หรือสมุนไพรอื่นๆนะคะ ซึ่งนำมาเพื่อสุขภาพที่ดี และเป็นเมนูที่สามารถช่วยเสริมสร้างสุขภาพเราได้อย่างดีมากๆค่ะ ซึ่งน้ำเพื่อสุขภาพแต่ละชนิดล้วนมีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก และที่เป็นเทรนด์ที่เริ่มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกทั้งรายได้ก็ดีมากๆเช่นเดียวกัน ร้านกาแฟ กลุ่มวัยทำงานกว่า 80% ชื่นชอบการเข้าร้านกาแฟในช่วงเช้า เพราะกาแฟนับว่าเป็นยาสูบฉีดความตื่นตัวในการทำงาน อีกทั้งยังเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่น วัยนักศึกษาเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นร้านน้ำที่ทรงอิทธิพลและสามารถสร้างกำไรได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถที่จะขาดน้ำได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของการขายน้ำแบบรวยเอา รวยเอาจ้า ครูฝนจึงอยากให้ทุกคนลองคิดดูว่า อะไรที่เป็นปัจจัย4ของมนุษย์ และหนึ่งในนั้นก็คือน้ำนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่า น้ำกาแฟ น้ำหวาน น้ำชา น้ำชง และเมนูน้ำอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งน้ำแต่ละชนิดก็ให้รสชาติและอารมณ์ความรู้สึกในการดื่มแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบเมนูน้ำแบบไหน ก็เรียกได้ว่าชีวิตนี้ขาดน้ำไม่ได้นะคะ